ชีวิตคือการลงทุนคือวิธีของ TippleM ล้มเมื่อไรก็ลุกให้เร็วไม่ยอมแพ้ไม่ท้อถอย ยิ่งล้มเยอะยิ่งมากประสบการณ์ ยิ่งยาวนานวิชายิ่งแกร่งขึ้นมา ในตลาดเทรด Exnova เราจะก้าวไป จากความล้มเหลวไปสู่ความสำเร็จ กับทุกครั้งที่พลาดไปเราจะเรียนรู้ใหม่ ด้วยใจที่มั่นคงไม่กลัวล้มอีกครั้ง เผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงทุกวันคือบทเรียนเสี่ยงเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราต้องเข้าใจ ใช้ปัญญาและความอดทนเพื่อฝ่าฟันไปมีแผนการในใจ ก้าวไปตามทาง ในตลาดเทรด Exnova เราจะก้าวไป จากความล้มเหลวไปสู่ความสำเร็จ กับทุกครั้งที่พลาดไปเราจะเรียนรู้ใหม่ ด้วยใจที่มั่นคงไม่กลัวล้มอีกครั้ง หากมองย้อนกลับไปเราเห็นแต่ความภูมิใจจากวันที่ล้มลงจนถึงวันที่ยืนได้ ทุกอย่างก้าวที่ผ่านไปเป็นกำลังใจให้สู้ด้วยหัวใจที่แข็งแรงพร้อมสู้ทุกวันใหม่ ในตลาดเทรด Exnova เราจะก้าวไป จากความล้มเหลวไปสู่ความสำเร็จ กับทุกครั้งที่พลาดไปเราจะเรียนรู้ใหม่ ด้วยใจที่มั่นคงไม่กลัวล้มอีกครั้ง